ค่ะ
สวัสดีครับพี่กัปตัน วันนี้ทำอะไรครับ
สวัสดีแก๊ป
สวัสดีครับ
อย่ามาถูอะไรเลย
ว้า เอาวันนี้ทำอะไรวันนี้จะทำอะไรอ่ะ
วันนี้ทำ
ไปล้างจานใช่ไหม
นี่ทำ ใจใจครับ
ฮะ
ไปล้างจานครับ
ล้างจานอ้าวไปไปไป ไปทำเร็วๆ
โอเค
เปิดน้ำก่อน
เปิดน้ำมันเป็นเปิดไม่ได้มันต้องเปิดอันนี้
อ่าเปิดข้างล่างสิ
มันเปิดเหรอ
ใช่หมุนไปด้านซ้าย
ไม่ได้
ด้านซ้ายมือได้ไหม โอเคแบบนึงแล้วพอหมุน ต้องหมุนเงี้ย อ่าทำไงก่อน
ล้างจานกัน
ทำยังไงก่อนครับ
ล้างจานกัน ต้องล้างตอน
ล้างเศษอาหารออกก่อน
ก็จะเอาอันนี้ออกนะคะมันจะ
ฮะ
ก็ค่ะ
ไม่
แล้ว
ล้าง
ต่อไปก็ตอนนี้แล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำเสร็จแล้ว
มันจะ ฮะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
มันจะเสร็จได้ยังไงยังกองอยู่เลยเต็มเลยนู่น ทำอะไรไว้นี่
เสร็จแล้วนี่ ตำรวจไปแล้ว
มาปิดน้ำไว้ก่อนเร็ว
ต่อไปก็ทอดทอด
อ้าว ล้างต่อครับ
ไม่กำลังทอดอาหารอยู่กำลังทอดอาหาร
จะทอดอาหารยังไงเขาให้ล้างจาน
ไม่ใช่จะจะมาดิ
<laughs>
ใส่เลย
ทำอะไรทำอะไรเอาทำอะไร
กำลังทำ
ฮะ
กำลังทำอาหาร
เหรอ
ไทย
อาหารอะไร
กินไหม
ฮะ
กินไหม
กินมันกินได้เหรอ
ใช่กินได้เลย้
โอ วันนี้ช่วยพ่อทำอะไรครับ
วันนี้กำลังทำอาหารอยู่
ฮะ
วันนี้ทำอาหารอยู่
เปื้อนหมดแล้วพ่อล้างไว้นี่
อะไร
ให้ล้างน้ำเปล่าแล้วไม่เก็บไว้ตรงนี้
ไม่เจ็บ
เหรอ
เปิดน้ำเลยนะ
ปิดน้ำไว้ก่อนปิดน้ำไว้
จะล้างน้ำไม่ได้ยัง
มันเปื้อนนะน่ะเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ เอาเร็วๆเร็วๆปิดไว้ จะเสร็จไหมนี่ล้างจานนี่ เออล้างน้ำเปล่าแล้วมาไว้ตรงนี้นี่ตรงชั้นวางนี่นี่มาไว้ไว้ตรงนี้
ใส่น้ำฝก ใส่ ใส่น้ำ ฝก คนคน ใส่เกลือ
เครื่องปรุงเยอะ
ใส่เครื่องปรุง ใส่
เดี๋ยวค่าน้ำเดือนนี้แพงเยอะ
ปลา ใส่ปลาหมึก ใส่
อะไรนี่ ล้างจานยังไม่เสร็จไปกินขนมแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ปิดเบาๆปิดเบาๆปิดเบาๆ ไปไหนไปไหนกลับมาก่อน bye bye เพื่อนก่อน bye bye เพื่อนก่อน bye bye ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ bye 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 bye
ขนมปีน่า
โอ้ไม่ดีเลย
ไอชิ้นเดียวไหม
อะไรนะ
เอาชิ้นเดียวไหม
ให้ใครกิน
ให้เพื่อนแหละครับ
โอเค ขอบคุณครับ
กินเลยครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย